สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวรถไถยันม่า EF 514T 51 แรงนะคะ คันนี้ค่ะ มาอัปเดตนะคะ คันนี้นะคะเพิ่งเก็บสภาพนะคะ เสร็จก็จะมารีวิวให้พี่ๆได้ชมนะคะ คันนี้จดทะเบียนเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2561 นะคะ คันนี้เก็บสภาพปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ สวยๆค่ะทำสีใหม่ทั้งคันนะคะคันนี้ เดี๋ยวไปชมรอบตัวรถกันก่อนนะคะ ทำสีใหม่สวยๆเลยนะคะ ท่านใดนะคะที่อยากได้รถสวยๆเข้าบ้านนะคะ แนะนำค่ะคันนี้ ยางนะคะ ยางก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ทั้งยางล้อหน้าและยางล้อหลัง ยางก็ถือว่าเหลือเยอะค่ะ ประมาณ 30-40% ได้นะคะ ยางล้อหลังนะคะ ล้อก็เป็นล้อสีทองนะคะ ยันม่า 51 แรงนะคะ เป็นรถ เดินหน้า8ขออภัยค่ะ เดินหน้า 9 ถอยหลัง 9 ค่ะ เป็นเครื่อง4สูบนะคะ ปกติรีวิวแต่ 39 แรงนะคะ วันนี้มารีวิว 51 แรงนะคะ เบาะค่ะ เป็นเบาะเดิมนะคะ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมนะคะ ที่ติดมากับตัวรถเลย ไม่มีแตกค่ะ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างนะคะสวยๆค่ะ ด้านหลังนะคะ แห้งๆค่ะ PTO ใช้งานได้ปกตินะคะคันนี้ ระบบไฟก็ใช้งานได้ปกติค่ะ ผานเป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ เป็นผานของ CMT เป็นผาน6ใบ22นะคะ ผานตัวนี้ ใบก็ยังถือว่าเหลือเยอะค่ะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวก็ปกตินะคะ เดี๋ยว ยังไม่ใส่สปอตไลท์นะคะ เดี๋ยวจะได้ใส่สปอตไลท์ให้ลูกค้านะคะคันนี้ ดูฝั่งทางนี้กันนะคะ สวยๆค่ะ ผ่านนะคะ ผ่านด้านหน้า ทำสีใหม่แจ่มๆเลยค่ะ ก็ตรวจเช็คไปแล้วนะคะคันนี้ เก็บรั่วซึมไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาจองรถทางร้านก็ก่อนส่งทางร้านก็จะตรวจเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ามีตรงไหนมีรั่วมีซึมไหม เพื่อให้เอาไปแล้วลูกค้าได้ใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูชั่วโมงการทำงานของคันนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะอยู่ที่ 1,800 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวไปชมการรีวิวรถนะคะ เบื้องต้นนะคะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ วันนี้ อากาศร้อนจังเลย เสียงเครื่องก็ถือว่าปกตินะคะ สตาร์ทติดง่ายดี ดูขึ้นเร็วลงเร็วนะคะ ถือว่าโอเค ขออภัย <laughs> ไฟเลี้ยวก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ซ้ายขวา เดี๋ยวไปดู ภายในตัวเครื่องรถนะคะ ตัวเครื่องแห้งๆสะอาดสะอาดนะคะ มาดูน้ำหม้อน้ำนะคะ โอ้สวยงาม หม้อน้ำนะคะ น้ำไม่ดันนะคะคันนี้ น้ำไม่ดันเครื่องไม่มีไอค่ะ ข้างในก็สวยๆนะคะ กรองก็เป่าให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ ก็คือพร้อมใช้งานนะคะ ลูกหมากนะคะ แน่นๆค่ะฝั่งนี้ ระบบขับเคลื่อน4ล้อก็ใช้งานได้ปกติค่ะ ดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ แน่นๆเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถนะคะเข้ามาดูรถได้ที่ร้านนะคะ ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานสวยๆค่ะ เข้าบ้านแบบสวยๆเลยนะคะ ราคาก็อยู่ที่ 295,000 บาทนะคะ เก็บสภาพให้เรียบร้อย อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ค่ะท่านใดนะคะที่สนใจนะคะสามารถโทรมาสอบถามนะคะ เบอร์ 081600 นะคะ 4753 ค่ะ แล้วก็เบอร์ 0610435436 ค่ะ ร้านเรานะคะนอกจากจะมีรถไถขายนะคะ ก็มีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ มากมายก็เช่นเครื่องตัดหญ้า โรตารี่นะคะ ผานพรวนนะคะ ผานบุกเบิกนะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามาดูได้ที่ร้านนะคะ ร้านเราก็เป็นร้าน PC Tractor ค่ะอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็ติดกับถนนใหญ่นะคะ เส้นกันทะลักกันถล่มนะคะ ขับไปขับมานะคะ ก็สังเกตดูได้นะคะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อาจจะรีวิวยังไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ การขับรถก็อาจจะยังมีผิดพลาดบ้างนะคะ ก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ